สวัสดีสำบายดีดีมีแห้งพี่น้องครับ พ่อใหญ่วันลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้มาฮอดสถานที่ ทำการแสดงมื้ออื่นแล้วพี่น้อง บ้านอิหยังก่อนบ้านหว้าทองหรือบ้านหยังก่อน เห็นบ่ครับ
ผมลืมแล้ว
อำเภอภูเวียงครับพี่น้อง อำเภอภูเวียงครับพี่น้องบรรยากาศดีครับบ่ค่อยแดดปานใด เอาทีมงาน เบื้องหลังทีมงานเวทีเฮาก็ตั้งฮ้านแล้วเด้อพี่น้อง ตั้งฮ้านท่าแล้วครับ ยอดสุดยอดเพิ่นมาตั้งเมื่อวานตัวทีมงานครับทีมงานเวที มาตั้งเมื่อวานก็สิเป็นเฮ็ดเช้านี้ล่ะบ่ทันได้ เล่นมื้ออื่นพุ่นดอกพี่น้อง บรรยากาศครับ โตคอนไว้หน่อยนี่ เก่งคักว่าคอนไว้หน่อยไหม คือมาตรฐานแต่ว่า ทีมงานสร้างสุขครับมาก่อนแล้วครับ ว่าเหลืออยู่น้ำกลนอยู่ประมาณสองคันครับทีมงานเบื้องหลัง พี่น้อง พักผ่อนตามอัธยาศัยซะก่อน งานมื้ออื่นผลดอกครับ งานมื้ออื่นผลดอกครับทีมงานเบื้องหลังเฮาแต่ว่าก็มา เป็นทีมงานใหม่ซะส่วนหลายก็เลยต้องมาก่อนเนาะ มาก่อนเตรียมก่อน เฮ็ดไปเฮ็ดก่อยเฮ็ดไป พ้อกันครับมื้ออื่นพี่น้องสาวน้อยลำเพลินโชว์ ที่นี่ครับบ้านหว้าทองครับ อำเภอภูเวียง อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นพี่น้องมาม่วนนำกันครับสอดเกียงโคโลคือเก่าครับ ยินข่าวว่าเป็นงานฟรีว่าซั่นพี่น้อง เดินปูนดีดีสนามเดินปูนดีครับ สนามดีเดินดีครับ สนามดีเดินดีพี่น้อง กินข้าวกินน้ำใส่สร้างสุกอยู่นี่ เฮ้ยเขาเจ้าเอามาให้ตีนบ่
เพิ่นเอามาให้มีแต่ข้าวอะครับ
นี่
กินก็บ่ทันได้มี
ถ้ากินเขาสิบ่ได้ไปหา ห่างหนูน้ำมันติซั่น นะครับ เอิ้นสุดยอดเลยพี่น้องสถานที่ สุดยอดเลย พ่อใหญ่วันขับคันนี้ครับพี่น้องเขาแต่มาฮอดบ่ทันดับเครื่องดอก สิบล้อครับ ไปไปค่อยมามันแล่นเร็วบ่ได้คือหมู่ หกล้อก็ยังว่าแปดสิบอยู่นี่กฎหมายแต่ว่าสิบล้อหกสิบตัวนี้หกสิบเจ็ดสิบนี่แหละประมาณนี้แหละครับ แต่จังหวะลอยให้โชคดีมากบ่พ้อด่านครับ บ่มีด่านครับปกติก็คิดยากตั้งแต่ออกจากบ้านแล้วบ้านฝาง บ้านเป็ดบ้านฝางบ่วะ แต่มามื้อนี้เปลี่ยนครับบ่ตั้ง <laughs> ยัง <laughs> ไปมาดเอิ้นไปหยังน้อหัวหน้าทีมงานนี่เนาะ หัวหน้าทีมงานเบื้องหลังครับ อ่าก่อนก็ดีคือกันมาพักผ่อนนอนเล่นอยู่นี่ครับพี่น้อง ผ่อนนอนเล่น พี่น้องกินข้าวครับปริมาณเอิ้นมากินข้าว
มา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 กินข้าวกินข้าว
ได้หยังกินพอ
ตำบักหุ่งกับ
บอกนี่มันมีฮอดซุปบักมี่ไหมของแท้ไหม
ยอดไม้ ยอดไม้
ของแท้ของแท้
นี่แหละได้กิน
เดี๋ยวเอากินน้ำเยอะดอก สนามเดินดีครับพี่น้องเอ้ยมีหอนหันบังไฟวะเนี่ย สถานที่เสด็จพรุ่งนี้ครับ เป็นบุญเป็นงานแนวไหนเนาะแต่ว่าช่วงนี้ก็สิเป็นกฐินแหละครับส่วนมากงานประจำงานกฐินนั่นแหละแต่ว่าก็ เข้าใจว่าน่าสิบ่เจ้าภาพบ่สะดวกเรื่องสถานที่บ่เลยเอามาตั้งที่สาธารณะหม้องเดินนี่ครับ สุดยอด มาทางนี้คือเป็นหูปมีขี้ฟ้าคือเป็นหูปมีฝน โอ้ยพ่อเศร้าพ่อสวงแล้วล่ะฝนก็ได้ตกคักตกเนี่ยเลย ผู้ใดเอาถังน้ำแข็งมาวางถังอันนี้มาไว้นี่บ่ ไว้ดังไฟปิ้งหยังกินบ่ ต้นกระโดนต้นไหนไหม ล่อรักใต้ต้นกระโดนกันนะนี่ต้นกระโดนพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยเห็นต้นกระโดนนี่เด้อต้นกระโดนนะ ไม่ใช่ดาวบ้านดอนล่อร้องเพลงเนี่ยล้อรักใต้ต้นกระโดน มองนั่งมองคนต้นกระโดน สถานที่ครับ สนามเดินปูนอย่างนี้ครับพี่น้อง โอ้ยวางหันกับบ่มาเนาะไก่ทอดพะนะ มุเจ้ามาฮอดได้หึงบ้าวตุ้ย
มานอนกัน
ปะตัว ก็มาตรฐานเถอะวะ
โมแมนมาถามดอกบ้านพี่น้องนี่
ติ
บ้านงานนี่แหละ
บ้านบ้านพี่น้องไสบ้านงานเพิ่นอยู่ไส
เลยเจ้าเลยมากันหน่อยเนี่ย
ผมมองมีธงกันวะ
ประมาณสองร้อยเมตรนี่แหละ
เป็นเป็นบุญกฐินนั่นปะ
ส่วนมากงานกฐินเจ้าภาพที่
อืมอืม
พี่อีกแล้ว
พี่พร้อม
งานพี่
โอ้ยอายะสั่นว่าสั่น
อันนี้แต่บอกไว้เลยว่าบ้านนี่บ้านหมอลำเด้อหมอลำเก่าเด้อหมอลำดัง
บ้านไหนคณะคณะไหน
บ้านนี่แหละโซนนี่แหละ
คณะไหน
คณะอย่างนั้นซื้อนะ
โอ้เพชรประพันธ์
เจ้าเคยได้ยินตัว
เคยได้ยินคักไปนะเท่าลา
นั่นแหละ คณะดังตัว
เท่า เท่าลาหมอกระเบียงเพชรประพันธ์ผู้เฒ่าวันดูข่อยมักคือหยังตัวน่ะ
นั่นแหละ แม่นบอของแท้บอบ้านหมอลำไหนเรียนดีๆนะบอกไปเลย
บ้านหมอลำ บ้านหมอลำทำนองขอนแก่น
เออเรียนดีๆนะ
เท่าลาหมอกระเบียง ต้นตำรับ
นี่ละบ้านหมอลำเพราะว่าวันที่ยี่สิบหกนี่ก็พอดาบสอปฐมคือกัน
บ้าน บุญอันอยู่บ้านเนี่ย
เข้าไปจังหน่อย
มีเห็นป้ายอยู่ทางเขามา
นั่นแหละพอพอดาบสอปฐม
แต่ว่าของห้องบ่เห็นป้ายวะ
มาเอาก่อน มีป้ายอยู่มันล้มเพิ่นบ่ได้ซีเพิ่นนั่น เพิ่นบ่ได้นั่นมันว่าเป็นงานส่วนตัวงานเจ้าภาพ
นั่นงานพี่เนาะ งานเจ้าภาพส่วนตัวเจ้าภาพ
เพิ่นจ้างไปข้ามปี
เจ้าภาพเดียวพร้อม
แม่นข้ามปีแล้วล่ะ
สุดยอด
เพิ่นเลยว่าโอ้ขอทาแล้วว่ะได้กำลังมันนั่นว่าเพิ่นว่าบ่ผิดหวังดอกเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นเห็นใน นี่ในหยังแล้วเพิ่นก็เบิ่งอยู่
อืม
ยิ้มไปเปื่อยแล้วเอาเป็นว่าเอาไอ้มันตรงปกกับพ่อเฮา
ยิ้มไปๆแล้วกันได้ได้
ลำเบิดโชว์เฮา
ได้เปิดอันศักราชเปิดฤดูกาลอีกต่างหาก
เพิ่นเห็นอยู่กุดล่างแล้วเพิ่นเลยว่าป้าคุยกันหลังไมค์นอกรอบว่าป้าให้มันได้จังสันจะได้ผมว่าตรงปกแน่นอนน่ะ
ได้กลัวอีกสถานที่มันได้เนี่ย
แม่นถามเบิ่งพี่น้อง
สถานที่อัดเสียงได้เนี่ยแบบนี้
โปรดติดตามเลย
เนี่ยมันหันหน้าเข้าไปทางในบ้านนี่สุดยอดแล้วในสถานที่พี่น้อง
บ่สะท้อนไม่หยัง เพราะว่าบ้านเจ้าภาพเพิ่นเบิ่งอยู่ในหันเมืองพุ่น
อืม
บอกพี่น้องว่าที่ถนน สะดวกสบายจอดรถจอดลาเป็นแสน
ถนน ถนนเส้นไหนนี่เอิ้น
ต้องถามกันแม่ดวงหัวบ้านเล่า
ห้อง นี่บ้านเจ้าเตะ
เขาเอิ้นถนนเส้นหยังเนี่ย
บ้านนี้ยังไปบ้านนี้ยัง
เอิ้นถนนเส้นหยัง
แล้วแต่ถนนเส้นหยังล่ะเฮ้ยเส้นหลักกับภูเวียงพุ่นเนาะ
เออ
เออเส้นผู้เรื่องหยังนะ
เส้นเส้นภูเวียงสิไปหาดพัทยาสองนี่แหละมันวะ
แม่นพัทยาสองเฮาสิเลยไปก่อนเฮาสิเลี้ยวเห็นไหม
เออ เขาที่ตรงไปพุ่น อ๋อ
ที่เฮาสิเลี้ยวที่มันเป็นประตูใหญ่ๆน่ะที่เฮาเลี้ยวซ้ายมาเห็นไหม
ครับ
ตรงไปแล้วไปพัทยา
ก่อนสิลงไปพัทยาสองมีซุ้มประตูทางโค้งพอดีพี่น้องเลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณสองกิโลพอห่านหมอลำตั้งเจินเทินอยู่นี่เลยครับ อยู่ข้าง อยู่ข้างถนนเลยครับพี่น้องถนนเส้น อาจจะเป็น เขาเอิ้นทางหลวงชนบทละนี่ครับแบบนี้พี่น้อง ถนนไปมาสะดวกพี่น้องมาหลายๆครับมืออื่นครับ มาหลายๆมาหลายๆบ้านว่าทองครับ ตำบลว่าทอง อำเภอภูเวียงพี่น้อง อยู่สถานีสาธารณะของอบตว่าทองเนี่ยครับ สุดยอดพี่น้องสถานที่เหมาะอีหลีเหมาะคักเหมาะเนี่ย ที่โล่งโปร่งสบายเลย อัดเสียงใส่เสียงในเต็มที่เลยทีมงานเขา มื้ออยู่กุดลังมันเป็นสถานที่มันลำโพงข้างหนึ่งมันมันส้นโบสถ์พี่น้องตำโบสถ์ตึงๆเลยครับเสียงอาจสิบ่อันนี้ปานใดแต่ว่ามื้ออื่นนี่สุดยอดเลยสถานที่โล่งที่มันเหมาะครับเหมาะคักเหมาะแน่ถือสะดวกคักแบบนี้เอาตกรถสสนามปูนดีปานนี้ตกรถฝนน่ะบ่ย้าน <coughs> ฝนกับฝนเรียนดอกฝนเรียนได้หยังมา
ไก่ทอดไหมพ่อ
ใส่ทอดบ่ครับว่าติเจ้าทอดบ่สันผู้มาขายอะ
มามาพ่อมา
<coughs> โอ้ยกินข้าวแล้วอยู่นี่ไหม
เอาบ่พ่อเอาบ่
เอาทีมงานเข้ามาเหรอมาเรียนแห้งเสียมาฮอดทางเลี้ยวเลยไหม
พ่อเอาบ่พ่อ
เดี๋ยวสักครู่
ซื้อจากกล่องนะเดี๋ยวสองกล่อง
เจ้าจะเฝ้าหนีนั่นทีมงานตัวข่อยมาแล้วนั่นน่ะ
บ่
เมียนทีมงานตัวข่อยมาน่ะยับรถออกให้เขาเจ้าจังไหมมาแล้วครับทีมงานมาสมทบมาแล้วครับมาแล้วคาราวานของเราสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วครับทีมงานสมทบมาแล้วครบแล้วครับบัดนี้ยังแตารถบัสก็สิมันเดินทางมืออื่นพุ่นล่ะรถบัสนะแต่ระยะทางประมาณร้อยโลนิดๆบ่ไกลครับไปมาสะดวกถนนสะดวกโอ้ยตื่นหมดว่าแต่บ่มีด่านสะดวกหมด
ยับรถออกก่อน
<laughs> มาครับมาเขามาครับสุดยอดครับพี่น้องพ้อกันมื้ออื่นครับพี่น้องครับอ่าเอาเดี๋ยวยังพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณหลายๆสวัสดีบ๊ายบายคุณครู